ลูเทอรัน เฮอริเทจ ฟาวเดชั่น ไทยแลนด์ นำเสนอ เรื่องเล่าจาก หนังสือสวนพระคัมภีร์เด็ก
ปฐมกาล 3 ในสวนเอเดนมีต้นไม้มากมาย แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่อยู่กลางสวน ซึ่งพระเจ้าได้สั่งอาดัมกับเอวาเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้ไว้ว่า เจ้าทั้งสองสามารถกินผลของต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ได้ ยกเว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นห้ามกิน เพราะวันใดที่เจ้ากินผลของต้นไม้นั้นเจ้าจะตาย อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่อาดัมและเอวากำลังอยู่ในสวน มารร้ายได้ปรากฏร่างของมันในรูปของงู เข้ามาหาอาดัมและเอวาที่ในสวน จริงหรือที่พระเจ้าสั่งห้ามเจ้าทั้งสองไม่ให้กินผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวน มารร้ายถามเอวา ใช่แล้วเอวาตอบ เรากินผลของต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ได้ เว้นเสียแต่ผลของต้นที่อยู่กลางสวนเท่านั้น ที่ห้ามกินหรือถูกต้องเลย มิฉะนั้นเราจะตาย ไม่จริงหรอก มารร้ายตอบกลับเพื่อลวงเขาทั้งสองคน เจ้าจะไม่ตาย เชื่อเราสิ หากเจ้ากินผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวน เมื่อนั้นเจ้าจะเป็นอย่างพระเจ้า คือจะสามารถสำนึกในความดีและความชั่ว เมื่อเอวามองไปที่ผลไม้ ก็เห็นว่ามันน่ากิน เธอจึงกินผลนั้นแล้วแบ่งให้อาดัมกินด้วย ทั้งอาดัมและเอวาไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า นี่คือความบาปครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลก ทั้งสองคนรู้สึกกลัว พวกเขารู้ว่าพระเจ้าคงจะโกรธมากที่พวกเขาไม่เชื่อฟัง ทั้งสองคนจึงหลบซ่อนอยู่ในสวน พระเจ้าเรียกพวกเขาออกมาถามว่า พวกเจ้าได้กินผลของต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่วแล้วหรือ อาดัมได้โทษว่าเป็นความผิดของเอวาที่ส่งผลไม้นั้นให้เขากิน ส่วนเอวาก็โทษงูว่าเป็นผู้ล่อลวงเธอ แม้ว่าอาดัมกับเอวาได้ทำบาปต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังรักเขาทั้งสองมาก และพระองค์ไม่ต้องการให้พวกเขาต้องรับโทษจากความบาปของเขาไปตลอดชั่วกาลนาน ดังนั้นพระเจ้าจึงให้สัญญาที่ดีเลิศแก่พวกเขาไว้ว่า เมื่อถึงกำหนดเวลาเราจะส่งบุตรชายของเราให้มาเกิดในโลกนี้ โดยเป็นมนุษย์ที่คลอดมาจากหญิงคนหนึ่ง เพื่อจะมาช่วยไถ่ความผิดบาปของพวกเจ้า เมื่ออาดัมและเอวาได้ยินคำสัญญาที่ดีเลิศจากพระเจ้า ก็เชื่อเพราะรู้ว่าพระเจ้ารักพวกเขา พระองค์ต้องส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาเกิดในโลกนี้ เพื่อช่วยไถ่พวกเขาให้พ้นจากความบาป แม้ว่าพระเจ้ายังคงรักอาดัมและเอวา แต่พระองค์ต้องขับทั้งสองออกจากสวนเอเดน พระองค์ไม่ต้องการให้พวกเขากินผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิต และมีชีวิตนิรันดร์อยู่ในความบาป พระเจ้าจึงตั้งทูตสวรรค์องค์หนึ่งให้คอยถือดาบเพลิงป้องกันทางเข้าสวนนั้น ทั้งอาดัมและเอวายังคงดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปจนกระทั่งตายลง พวกเขายังคงเชื่อว่าพระเจ้าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาช่วยพวกเขา และจะนำพวกเขาขึ้นไปสวรรค์อยู่กับพระองค์ที่นั่น พระเจ้าได้รักษาสัญญาของพระองค์ เพราะอีกหลายปีต่อมาบุตรของพระเจ้าได้มาเกิดที่เมืองเบธเลเฮม มีชื่อว่าเยซู ขณะที่พระเยซูยังเป็นมนุษย์นั้นได้ดำเนินชีวิตที่ดีเยี่ยมและไม่เคยทำบาปใดๆเลย แต่ต่อมาพระองค์ต้องตายบนไม้กางเขน เพื่อเป็นค่าไถ่ความบาปของมนุษย์ทุกคน ด้วยเหตุนี้เองเราทั้งหลายจึงเรียกพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก คำถามที่ 1 อาดัมกับเอวาได้ทำอะไรที่เป็นการไม่เชื่อฟังพระเจ้า 2. พระเจ้าได้ให้สัญญากับทั้งสองคนว่าอย่างไร 3. ใครคือพระผู้ช่วยให้รอด
ติดต่อสอบถามขอรับหนังสือได้ทาง QR Code เพจ Lutheran Heritage Foundation ได้เลยครับ